It's a revolution, and we make it out to die. It's a revolution.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Queen H Channel ช่องที่เป็นมากกว่าการดูดวงค่ะ เราเป็นทั้งเพื่อนทั้งที่ปรึกษาแล้วก็เป็นแหล่งพลังงานบวกที่พร้อมจะส่งต่อสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ Positive Think Positive Way because you are limitless ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็จะมาดูดวงความรักของเพื่อนๆชาวราศีมีน ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เรามาไฟล์เจ้ากันดีกว่าว่าพลังงานความรักของทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะคะ โดยเราจะเริ่มจากคนโสดและ skip ข้ามไปยังคนที่มีคนคุย status ไม่ชัดเจนค่ะ But before we get started นะคะ อยากบอกให้กับทุกคนรู้ไว้ว่านี่คือ general reading ดังนั้นอย่านำมันไปตัดสินใจใดๆจนกว่าเราจะได้เช็คดวงส่วนตัวด้วยกัน ซึ่งรายละเอียดการเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันการขอคำปรึกษานะคะ การโค้ชการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะ อยู่ในช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ และเงินที่ได้ตรงส่วนนี้เนี่ยนำไปทำบุญด้วยนะคะ เพราะงั้นเนี่ยถ้าอยากประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักอยากพัฒนาตัวเองให้มากขึ้น หรืออยากมีชีวิตรักในแบบที่ต้องการ มาเปลี่ยนความฝันของคุณให้เป็นจริงกับ Queen ได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้ค่ะ So if you are ready นะคะ we will start from the first section ก็คือคนโสดก่อนค่ะ ว่าพลังงานของคนโสดเป็นยังไงกันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีมีนนะคะ คนโสดทุกคนค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าพลังงานความรักของคุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ในเดือนนี้ค่ะคนโสด Page of Wands นะคะ Nine of Coins แล้วก็ Queen of Wands นะคะ ในเดือนนี้ค่ะชาวราศีมีนเนี่ยจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ และคุณจะดึงดูดคนที่เป็นพวกแบบมี passion ขยัน ชอบกระตือรือร้นนะคะ มี activity หลายอย่าง มี hobby ที่สนใจหลายอย่างค่ะ และเขามีความเป็นไปได้สูงมากว่าจะเป็นชาวราศีธาตุไฟค่ะ หรือเกี่ยวข้องกับราศีธาตุไฟนะคะ เป็นคนร้อนแรงอะไรประมาณนี้ค่ะ คือต้องบอกแบบนี้นะคะว่าชาวราศีมีนเนี่ยจะฮอตในหมู่ผู้คนมากๆสำหรับเดือนนี้นะคะ และคุณก็จะได้เจอกับคนที่มันเข้ามาในชีวิตค่ะ เพียงแต่ว่าในเดือนนี้เนี่ยควีนรู้สึกว่าคุณอาจจะยังไม่ได้สละโสดนะ อาจจะแค่แบบคุยคุยดูดูไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอเป็นประเด็นเรื่องของการสละโสดนี่คือยังนะคะ อาจจะเป็นแบบการดูไปก่อนมากกว่า ดูว่าคนนี้ใช่ไม่ใช่ ฝึกบริหารเสน่ห์ไปค่ะ เพราะว่าตัวคุณเนี่ยจริงๆก็เป็นคนที่ friendly ประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เซ็กซี่ดูดีโซเชียลมากๆในสายตาบุคคลทั่วไปค่ะ คนที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะคะควีนรู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณ หรือว่าเป็นคนที่ immature กว่านะคะ จะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับการทำงานนะคะ หรือว่ามี interested thing ที่คล้ายๆกันนะคะ ก็คือมีสิ่งที่สนใจคล้ายๆกันค่ะ อาจจะสนใจเรื่องเงินเงินทองทอง เรื่องของการลงทุนเหมือนกันก็เป็นไปได้นะคะ มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงค่ะ ว่าคุณจะได้เจอกับคนที่เป็น animal lover คือคนที่รักสัตว์นะคะ รักสัตว์มากชอบดนตรีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สามารถเป็นได้ทั้งคนรักที่ดี แล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีด้วยนะคะ ก็จะเจอคนประมาณนี้ที่เข้ามาในชีวิตค่ะ จริงๆจะบอกว่าการเข้ามาของคนคนนี้ค่ะ เขาอาจจะปฏิบัติกับคุณเหมือนกับปฏิบัติกับ everyone ให้มันเท่าเทียมกัน อาจจะไม่ได้แบบตั้งใจออกนอกหน้าจีบแบบโอ้ว้าวซ่าอะไรอย่างนี้เลยอาจจะไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าอาจจะ treat คุณเหมือนกับ treat เพื่อนๆของเขา แต่ว่าเขาจะมีความสนใจคุณเป็นพิเศษค่ะ บางคนในที่นี้นะคะ มีน สวย รวย หล่อรวยนะคะ มีฐานะดี ฐานะทางการเงินดี มีความมั่นใจ มีความมั่นคง มีมีความมั่งคั่งนะคะ ซึ่งนั่นก็เป็น อีกเสน่ห์อีกแรงดึงดูดหนึ่งที่ดึงดูดคนต่างๆที่เข้ามาในชีวิตนะคะ ตรงจุดนี้นะ จริงๆต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าในเดือนนี้เนี่ยความรักอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นแบบปังปุริเย่มากเท่าไหร่นัก แต่ควีนมองว่าเป็นช่วงของการบริหารเสน่ห์นะคะ การได้พบปะพูดคุยกับคนหลากหลาย คนในโซเชียล คนในแวดวงของคุณนะคะ เพื่อ getting to know each other มากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้เลือกเขาให้เป็นคนรักของคุณ มันก็เป็นไปได้แบบนี้ค่ะว่าคุณก็จะได้เพื่อนได้ partner ได้หุ้นส่วนกลับเข้ามานะคะ ซึ่งเป็นหุ้นส่วนที่มี passion แล้วก็ให้คำปรึกษาคุณทางด้านการงานได้ด้วยค่ะ เพราะงั้นเนี่ยในเดือนนี้รักกับงานจะมาคู่กันนะคะ ยังไม่ได้มีอะไรที่มันโดดเด่นแบบว้าวซ่าเลยซะทีเดียว แต่เรื่องงานก็จะค่อนข้างเด่นอยู่สำหรับชาวราศีมีนค่ะ เป็นไปได้แบบนี้ว่าชาวมีนโสดเนี่ยอาจจะไปโฟกัสที่เรื่องของงานเรื่องของเงินที่อยากจะประสบความสำเร็จให้มากขึ้นนะคะ คนคนนี้ค่ะ จะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีไฟ ambitious มาก บางทีแบบมีไฟมากเกินไปจนกดดันคนรอบข้าง และคุณก็จะรับรู้ถึง energy ตรงนี้ได้นะคะ หรือไม่ตัวคุณเองอ่ะก็เป็นแบบนี้ช่วงนี้คือมีความกระตือรือร้นอยากหาเงิน อยากจะร่ำรวยให้มากขึ้นนะคะ ก็ได้ค่ะก็ดีนะคะแต่มีอย่างหนึ่งที่ควีนอยากจะเตือนนะคะ ก็คือระวังเรื่องของการคลั่งรักเขามากเกินไปค่ะ เรื่องของการคลั่งรักเขามากเกินไปเนี่ยให้ระวังไว้นะคะ คือ คุณอาจจะเจอเขาแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาแบบตรงสเปคจังเลยนะอะไรเงี้ยอยากที่จะรู้จักเขาให้มากขึ้นจังเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าไปคิดถึงเขาจนเก็บไปฝันนั่นแหละค่ะแล้วอีกสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะเข้าสู่โหมดของการคลั่งรักมากเกินไปเพราะงั้นเนี่ยอาจจะต้องระวังตรงจุดนี้ไว้ด้วยนะคะกลัวว่าจะเผลอไปคลั่งรักเขามากเกินไปนะค่ะถ้าเกิดว่าคุณคุยแล้วคุณรู้สึก happy รู้สึก enjoy ค่ะก็ให้คุยให้ดูดูไปก่อนนะคะนะเพราะเดี๋ยวตัวคุณเนี่ยจะเป็นหญิงสาวเจ้าเสน่ห์เป็นชายหนุ่มเจ้าเสน่ห์นะคะที่จะมีหลายคนมารุมล้อมให้คุณเลือกค่ะว่าเอ้ยคนแบบไหนนะที่จะเหมาะกับฉันเลือกคนที่เข้ากับคุณได้ในทุกๆด้านจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกนะคะก่อนที่เราจะไปดูไพ่โลกสวยนะคะว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกค่ะถ้าใครอยากเช็คงานส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะหลังไมค์หาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะสำหรับพลังงานไพ่โลกสวยที่ได้รับนะคะก็คือ playfulness ค่ะ To recapture romance allow your inner youthful spirit of fun to shine ค่ะ เนี่ยต้องบอกแล้วว่ามันจะมีคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะที่จะทำให้หัวใจของคุณสดใสกระชุ่มกระชวยได้บริหารเสน่ห์นะคะคุณได้เจอกับบุคคลเหล่านั้นแน่นอนนะคะเขาเข้ามาในชีวิตแน่นอนค่ะไม่ต้องกังวลนะคะคุณจะไม่ขึ้นคานค่ะคุณเกิดมาเพื่อมีคู่เพื่อแต่งงานและสร้างครอบครัวที่ดีมีทายาทที่เป็นคนดีของสังคมไม่คดโกงนะคะเพราะว่าชาวราศีมีนเนี่ยเกิดมาเพื่อสร้างสิ่งที่ดีให้กับโลกใบนี้ด้วยเช่นกันค่ะเพราะงั้นค่ะสำหรับ energy ตรงนี้แล้วเนี่ย enjoy ไปกับทุกๆคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณยังไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกว่าเฮ้ย I choose you already นะ not yet ค่ะก็แค่ให้ดูไปก่อนนะคะว่าเฮ้ยมันอะไรยังไงกันแน่นะแบบคนนี้เนี่ยมีตรงไหนที่ชอบคนนี้เนี่ยมีตรงไหนที่ไม่ใช่คนนู้นล่ะมีอะไรที่ชอบมันเป็นช่วงของการบริหารเสน่ห์ค่ะที่จะ ทำให้คุณรู้สึกฟู่ฟ้าแล้วก็ fertile ต่อ other people นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะเพราะงั้นในเดือนนี้ค่ะยังไม่ต้องไป จริงจังลงหลักปักฐานกับใครแต่ให้โปรยเสน่ห์เข้าไว้แล้วก็ฝึกอ่อยฝึกหยอดบริหารเสน่ห์วนไปค่ะคุณสวยสะพรั่งคุณหล่อสะพรั่งแบบนี้อยู่แล้วใครๆก็อยากที่จะ get to know you มากยิ่งขึ้นอยู่แล้วแหละค่ะสำหรับอาหารที่เพื่อนๆชาวราศีมีนควรทานและงดทานในช่วงนี้นะคะเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องงดทานเลยก็คือเอสเปรสโซ่คือเอสเปรสโซ่เนี่ยงดทานก่อนไม่เสริมดวงนะคะแต่สิ่งที่เสริมดวงคุณเนี่ยจะเป็นคัพเค้กค่ะก็จะทำให้ดวงของคุณปังปุริเย่มากขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หลังไมค์หาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ และควีนเชื่อว่าควีนสามารถช่วยทุกคนสบายใจ แล้วก็มีแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ See you all in the next video. Bye. สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีมีนนะคะ นี่คือการอ่านของคุณค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าพลังงานของคุณพลังงานของเขาและแนวโน้มความสัมพันธ์ในเดือนนี้เป็นยังไงกันบ้างค่ะ เริ่มต้นจาก energy ของคุณก่อนนะคะก็คือ The Hierophant ค่ะ The Hierophant ตรงนี้นะคะทำให้ควีนรู้สึกอย่างแรงกล้ามากๆเลยค่ะ ว่าใครบางคนกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น soulmate นะคะ เป็นเนื้อคู่กันค่ะ มีอดีตชาติร่วมกันมานะคะ คุณรู้สึกผูกพันกับเขามากๆเลย และคุณก็ have a question in your mind นะคะ whether is this like is he my twin flame or is he my soulmate นะคะ คือคุณก็สงสัยกับตัวเองนะคะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ย คนคนนี้ของคุณเนี่ยเขาเป็น twin flame หรือว่าเขาเป็น soulmate นะทำไมฉันถึงรู้สึกสื่อสารกับเขาได้จังเลยค่ะ ควีนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าเป็น twin flame หรือ soulmate แต่ว่าถ้าดูจากพลังงานตรงนี้เนี่ยควีนให้น้ำหนักไปทาง soulmate ค่อนข้างสูงนะคะ แต่อาจจะเป็น twin flame กันก็ได้ค่ะควีนแนะนำให้ดู pick a card หัวข้ออื่นๆของควีนหรือว่าอาจจะลองมาปรึกษาเป็นการส่วนตัวก็ได้นะคะควีนสามารถให้คำตอบกับคุณได้ค่ะว่าเป็น twin flame หรือว่าเป็น soulmate กันแน่ค่ะ อย่างไรก็ตามคุณและเขานะคะมีความผูกพันกันมาจากในอดีตชาติ และมีความผูกพันกันมา และเชื่อมโยงกันมาทางจิตวิญญาณด้วยค่ะ นั่นหมายความว่าคุณจะสามารถรับรู้ถึงพลังงานของเขาได้ แม้ว่าจะตั้งใจก็ดี หรือไม่ได้ตั้งใจก็ดีนะคะ และนั่นทำให้หลาย ๆ ครั้งเนี่ยคุณคาดการณ์อะไรที่เกี่ยวกับเขาได้แม่นยำค่ะ บางคนในที่นี้นะคะ คิดเรื่องของการแต่งงานอยู่ในหัวค่ะ แฟนยังไม่ได้เป็นค่ะ แต่ว่าฉันคิดเรื่องของการแต่งงานแล้วนะคะ ผู้ชายคนนี้จะต้องเป็นคนที่ฉันแต่งงานด้วยในอนาคตค่ะ คุณมีสิทธิ์ที่จะคิดเช่นนั้น และคุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับในสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ถ้าหากว่านั่นคือสิ่งที่เหมาะสมและคู่ควรกับคุณ และถ้าหากว่าคนคนนี้เนี่ยเขาคู่ควรกับคุณ เขาก็จะ deserve you คุณเข้าใจใช่ไหมเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่า แล้วก็ คุณไม่คู่ควรกับอะไรที่มัน toxic ค่ะ แต่ถ้าดูจากพลังงานตรงนี้นะคะคุณรู้สึกว่ามันมีโชคชะตาร่วมกันมา และมันมีความเป็นไปได้สูงมากๆว่าคุณและเขาเนี่ยจะมีโอกาส ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์จนเป็นฟงเป็นแฟนกันได้ในอนาคตนะคะ หรือว่าแต่งงแต่งงาน มันก็มีแบบนั้นด้วยเช่นกันค่ะ แต่เอาเป็นว่าคุณไม่สามารถตัดเขาขาดได้ค่ะ แม้ว่าคุณจะพยายามมากแค่ไหนก็ตาม แต่คุณจะทำไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าคุณและเขาเนี่ยยังคงเชื่อมโยงกันอยู่ทางจิตวิญญาณค่ะ และหลายครั้งนะคะที่คุณฝันถึงเขา และเขาเองก็ฝันถึงคุณเหมือนกันค่ะ คุณคิดว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันเริ่มประหลาดมากเกินไปและทำไมถึงได้เข้าใจ energy ของเขานะ มันไม่แปลกหรอกค่ะ คนมันคู่กันเนี่ยมันก็จะสามารถทำอะไรแบบนี้ได้นะคะ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่เป็นแบบ twin flame relationship ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนก็ตามค่ะ energy ตรงนี้เนี่ยเป็น energy ที่พิเศษมากๆนะคะ และควีนเชื่อว่าคุณและเขาเนี่ยยังมีโชคชะตาต่อกันไปแบบยาวๆค่ะ ถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ Ace of Pentacles ค่ะ เขารู้สึกดีกับคุณ obviously ชัดเจนมากๆนะคะ apparently อย่างเห็นได้ชัดนะคะว่า เขาสนใจคุณและในตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มที่จะเปิดใจให้กับคุณมากขึ้นค่ะ สมมุติว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเขาเปิดใจให้กับคุณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ในตอนนี้นะคะมันเพิ่มมาอีก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในการที่เขาเปิดใจให้กับคุณ เขาอยากที่จะให้คุณเข้าไปอยู่ในโลกของเขานะคะ แล้วก็อยากที่จะให้คุณเนี่ยได้ รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเขามากยิ่งขึ้นค่ะ และควีนรู้สึกว่าในตอนนี้เนี่ยเขากำลังคิดที่จะ หยิบยื่นโอกาสบางอย่างให้กับคุณนะคะ อาจจะเป็นโอกาสในเรื่องของความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ค่ะควีนรู้สึกว่าเขากำลังพัฒนาตัวเองเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น เป็นคนที่เป็น better person สามารถดูแลครอบครัวได้ family you and his lover นะคะ คุณก็คงจะเป็น his lover in the future ของเขา แต่ตอนนี้เนี่ยเหมือนเขาอะค่ะอยากที่จะรู้จักคุณมากขึ้น แล้วก็อยากที่จะให้คุณเข้าไปอยู่ในโลกของเขามากขึ้น เขาชอบคุณและเริ่มที่จะจริงจังกับคุณมากขึ้นนะคะ อันนี้เป็น energy แต่ไม่ใช่สำหรับทุกคนนะคะ แต่ควีนรู้สึกว่าในเดือนนี้เนี่ยบางคนอาจจะได้รับข่าวดีในแง่ที่ว่าเขาอาจจะขอคุณเป็นแฟนนะคะ หรือว่ามีการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันมากขึ้นกว่านี้ค่ะ เพราะว่าเขาเริ่มรู้สึกแล้วว่า you are the one คุณคือคนที่ใช่ของเขาจริงๆ แล้วก็เป็นคนที่อยู่ตรงนี้เพื่อเขาเสมอเลยนะคะ และเขาก็ไม่อยากที่จะพลาดจากคุณไปค่ะควีนหวังว่าในเดือนนี้ชาวราศีมีนจะได้สละโสดนะคะ เพราะว่าเขาคิดเรื่องของ relationship อยู่ในหัวค่ะ ขณะที่คุณคิดนำไปไกลแล้วถึงขั้นแต่งงานค่ะ ตัวเขาเนี่ย อาจจะเริ่มมาทีละ step ทีละ step แต่แน่นอนค่ะ ถามว่าเขามีความคิดในเรื่องของการแต่งงานอยู่ในหัวไหม มีแต่ว่ามันมันค่อนข้าง light มันค่อนข้างบางเบานิดนึงนะคะ มันค่อนข้างจะไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นภาพชัดเจนสักเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆในอนาคตของเขามีคุณอยู่ในนั้นค่ะ ถามว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็คือ King of Wands ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาในเดือนนี้นะคะ ค่อนข้างชัดเจนว่าความสัมพันธ์จะพัฒนาไปไกลมากยิ่งขึ้นนะคะ จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ และควีนรู้สึกแบบนี้นะคะว่าเขาจะมี passion ต่อคุณมากขึ้น หรือไม่ก็เป็นทั้งคุณและเขาที่จะมี passion ต่อกันและกันในความสัมพันธ์ตรงนี้ค่ะ แต่ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าคนของคุณผู้ของคุณนะคะ หรือหญิงสาวของคุณเนี่ยจะ pursue of things they want เขาจะพุ่งเข้าหาสิ่งที่เขาต้องการค่ะ และณตอนนี้สิ่งที่เขาต้องการนะคะก็คือคุณนะคะ เขาต้องการที่จะทำให้มั่นใจว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันหนักแน่นแล้วก็มันมั่นคง และเขาก็ต้องการที่จะมั่นใจในความสัมพันธ์นี้ เขาต้องการที่จะทำให้คุณมั่นใจในความสัมพันธ์นี้ด้วยเช่นกันนะคะคุณรู้สึกว่าเขามี good ideas ที่จะทำกับคุณนะคะในความสัมพันธ์ เช่น อาจจะไปเดินป่าด้วยกัน <laughs> อาจจะไปเที่ยวด้วยกันนะคะ หรืออาจจะนัดกันมา Netflix and chill ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้นะคะ มันเหมือนกับว่าเขา มีไอเดียใหม่ๆ ในเรื่องของความสัมพันธ์ อยากที่จะทำให้มันชัดเจน อยากที่จะทำให้มัน lively ให้มันสนุกสนาน และคือรู้สึกว่าในเดือนนี้เขาจะแสดงให้เห็นว่าเขามี passion ต่อคุณมากแค่ไหนนะคะ และควีนก็หวังว่า เขาจะขอคุณเป็นแฟนในเดือนนี้ค่ะ ทีนี้ก่อนจากกันนะคะ เรามาดูไพ่โลกสวยดีกว่าว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูไพ่โลกสวยนะคะ ว่าไพ่โลกสวยของควีนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกค่ะ ถ้าใครอยากเช็คงานส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ค่ะหลังไมค์หาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมากๆที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการค่ะ สำหรับพลังงานไพ่โลกสวยที่ได้รับค่ะคือ wedding นะคะ wedding ค่ะ This situation involve marriage ค่ะ สถานการณ์นี้นะคะ เหตุการณ์นี้เกี่ยวข้องกับการแต่งงานค่ะ หมายความว่ายังไง หมายความว่าทั้งคุณและเขาค่ะ มีโอกาสที่จะไปสู่จุดที่เรียกว่า แต่งงานได้ในอนาคตนะคะ เพราะว่าเขาเองก็คิดเรื่องของคุณค่อนข้างมากมากมากอยู่ในหัวเลยค่ะ และเขาก็ดูที่อยากจะ แต่งงานกับคุณนะคะ หมายถึงว่าถึงแม้ว่าภาพมันจะไม่ชัดว่าเขาต้องการที่จะแต่งงาน แต่ถ้าคนที่เขาจะต้องแต่งงานด้วยจริงๆ ถ้าเลือกได้ค่ะ it is you นะคะ มันคือคุณที่เขาต้องการที่จะไปต่อด้วยค่ะ อย่างที่ควีนบอกค่ะ ความสัมพันธ์นี้มันมีโอกาสไปจนถึงแต่งงานนะคะ เพราะงั้นเนี่ย อย่าท้อค่ะ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์จะไม่ชัดเจนแต่ eventually แล้วถ้าเขาเป็นของคุณนะคะ ผู้ชายคนนี้ก็จะเป็นของคุณอย่างแท้จริง และคุณและเขาเนี่ยก็จะได้แต่งงานแล้วก็อยู่ด้วยกันนะคะ ซึ่งถือว่าเป็น good deal นะ เรามาดีลกันเรื่องนี้เธอขอให้ได้นะคะ อีกนัยยะหนึ่งที่จะบอกค่ะก็คือ เรื่องของการแต่งงานมีอิทธิพลอยู่ในหัวสมองของคุณค่อนข้างมาก หรือหัวสมองของเขาที่มันกำลังจะเข้ามาในอนาคต คือหมายถึงว่าเขาอาจจะคิดเรื่องของแต่งงานในอนาคตในใน soon เนี่ยในเร็วๆเนี้ยค่ะ เพราะงั้นนะคะ ก็ให้คิดไปค่ะ เดี๋ยวในที่สุดแล้วถ้าเขาเป็นคนที่คู่ควรกับคุณอย่างแท้จริงเนี่ย คุณและเขาก็จะได้เป็นแฟนกัน แล้วพอเป็นแฟนกันมันก็จะ lead ไปสู่ wedding ได้ in the future นะคะสำหรับอาหารที่เพื่อนๆชาวราศีมีนควรทานและงดทานในช่วงนี้นะคะ เดือนสิงหาคมนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องงดทานเลยก็คือเอสเปรสโซ่คือเอสเปรสโซ่เนี่ยงดทานก่อนไม่เสริมดวงนะคะ แต่สิ่งที่เสริมดวงคุณเนี่ยจะเป็นคัพเค้กค่ะ ก็จะทำให้ดวงของคุณปังปุริเย่มากขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ และถ้าใครอยากเช็คดวงส่วนตัวอยากขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวอยากให้โค้ชเป็นการส่วนตัวอยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หลังไมค์หาควีนได้ที่ช่อง description box ด้านล่างนี้นะคะ ยินดีมาก ๆ ที่จะช่วยทุกคนประสบความสำเร็จในแบบที่ต้องการ และควีนเชื่อว่าควีนสามารถช่วยทุกคนสบายใจ แล้วก็มีแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ See you all in the next video. Bye. คลิปนี้จบแล้ว It's done already, but you're still watching this. So let's watch this. I recommend you
She's a Mona Lisa.
and don't forget to subscribe me.
Everyone's lining up to see her.
See you in the next video. Take care.
There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. You see.